ค่ะท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะเรียกว่าวันนี้ดวงดาวน่าสนใจนะคะโดยเฉพาะดาวประจำตัวของชาวราศีมีนนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นเรียกว่าชาวเนี่ยเขาจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศี
ค่ะ
มีน
ชาวราศีมีนนะคะก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่นะคะ15 มีนาคมนะคะถึง 12 เมษายนของทุกปีก็คือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวปลาคู่นะคะตรงนี้เนี่ยเรียกว่าชาวราศี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สังเกตง่ายๆนะคะ ในดวงชะตาของท่านเนี่ยมีดาวพระอาทิตย์ใครที่เรียนในเรื่องโหราศาสตร์นะคะก็ไปเปิดปฏิทินดูนะคะ15
ค่ะ
มีนาคมถึง 12 เมษายนดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวปลาคู่ค่ะอาจารย์ราศีมีนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วลัคนานี้จะแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็ต้องนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะคะเป็นข้อมูลของบุคคลคนนั้นโดยละเอียดนะคะแล้วผูกดวงออกมาแล้วเนี่ยลัคนาของท่านสถิตที่ราศีมีนนะคะตรงนี้เนี่ยให้ความละเอียดและแม่นยำมากกว่าชาวราศีอย่างแน่นอนนะคะสังเกตง่ายๆข้อมูลละเอียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์เนี่ยก็ต้องละเอียดนะคะเป็นเขาเรียกว่า
เฉพาะ
เป็นดวงเฉพาะบุคคลนะคะค่ะ
เรียกว่าเฉพาะเจาะจงและก็ละเอียดชัดเจนบุคคลคนนั้นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อได้ลัคนาแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือน
ค่ะ
ชัดเจนเลยตั้งแต่ตนุกดุมภะสัชชะ
ชัดเจนเลยนะคะ ค่ะสัจชพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกรรมะลาภะและวินาศค่ะ
12 ภพเรือนนะคะจะได้ทราบเรื่องราวต่างๆว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องส่วนตัวเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการเงินเรื่องความรัก เรื่องการงาน
ค่ะ
เรื่องเดินทาง
ค่ะ
ครบทุกอย่างเลย
ครบนะคะค่ะ
นะคะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอุบัติเหตุจะทราบหมดนะคะ
12ภพ12เรือน12เรื่องราวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทายไปได้ลึกอีกนะคะค่ะ
ค่ะ 12 ราศี นะคะ เรียกว่ารู้หมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนอาจารย์เป็นสัญลักษณ์
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ปลาคู่นะคะเรียกว่าปลาเนี่ยนะคะว่ายสวนทางกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีเชือกยึดโยงไว้
ค่ะ
ด้วยนะคะเรียกว่า
ค่ะ
ดึงไว้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าราศีมีนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ปลาคู่แล้วก็มีเชือกร้อยไว้เจ้าชาวราศีมีนเนี่ยก็เรียกว่าปลาสองตัวร้อยไว้ด้วยเชือกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สูงก็ไม่สุดต่ำก็ไม่สุดเพราะมีเชือกร้อยไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะไม่สุด
ไม่สุดขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนะคะ
นะคะลักษณะนิสัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะฉะนั้นเนี่ยตามสัญลักษณ์ราศีนะคะปลาคู่นะคะเรียกว่า
ค่ะ
ว่ายสวนทางกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนสองบุคลิกสองอย่างสองทางนะคะอีกใจหนึ่งนะคะก็คิดอย่างหนึ่งอีกใจหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่งเป็นคนที่ตัดสินใจไม่เด็ดขาด
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกใจหนึ่งก็อ่อนโยนขี้สงสารอีกใจหนึ่งก็อยากจะ
ค่ะ เข้มแข็ง
เข้มแข็งตัดรอนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นจุดเด่นของคนลัคนาราศีมีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะในเรื่องสัญลักษณ์ราศี
ค่ะ
นะคะ
แล้วเป็นภพอะไรของดวงเมืองดวงโลกคะอาจารย์
ค่ะเป็นภพวินาศนะคะของดวงเมืองและดวงโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าวินาศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกปิด
ค่ะ
ปิดบัง
ค่ะ
ซ่อนเร้นเก็บตัวนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีจินตนาการลึกล้ำยากอย่างถึงนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ เรียกว่า ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเป็นภพวินาศหรือวินาศนะของดวงเมืองดวงโลกเพราะฉะนั้นอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ไม่เปิดเผยนะคะแล้วก็เป็นเรียกว่าอาโปธาตุชั้น3
ค่ะ
เรียกว่าธาตุน้ำนะคะแล้วก็มีดาวประจำตัวหรือ
ธาตุน้ำ
ตนุลักษ์คือดาว
ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนี้คุณลักษณะของดาวพฤหัสบดียังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีปัญญามีความรู้ชอบเรียนรู้ศึกษานะคะมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นลักษณะครูบาอาจารย์เป็นผู้ใหญ่เป็นคนชอบสั่งชอบสอน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเน้นไปในเรื่องคุณธรรมศีลธรรมและความถูกต้อง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะหมายถึงสิ่งดีงามพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับสิ่งดีงามศีลธรรมจริยธรรมเรียกว่าราศีมีนเนี่ยโดดเด่น
ค่ะ โดดเด่นในเรื่องนี้
นะคะแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะอาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุ
นะคะ ค่ะ
ภพที่1
ค่ะ
และก็เจ้าเรือนกรรมเจ้าเรือน สุภะ
ค่ะ
ภพที่9นะคะตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่3ซึ่งเรียกว่าสัจชะ
ค่ะภพที่1กับภพที่10
ภพที่1กับภพที่10ภพที่1กับภพที่10ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่3เรียกว่าสัจจะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะฉะนั้นดาวประจำตัวของท่านขณะนี้นะคะอยู่ภพสหัชชะ
ค่ะ
นะคะ ตนุไปสหัชชะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะท่านก็จะมีสังคมใหม่ๆนะคะเรียกว่าการเข้าสังคมสหัชชะเนี่ยหมายถึงสังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็จะเข้าไปอยู่ในวงสังคมในช่วงนี้ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะว่าภพสหัชชะเนี่ยก็ถือว่าเป็นภพที่ดีได้ติดต่อกับคนที่มีความรู้ในช่วงนี้แล้วก็เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสังคม
ค่ะ
แบบที่เขาเรียกว่าเป็นสังคมที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือสนับสนุนด้วย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
เป็นดาวพระพฤหัสบดี แล้วก็ยังมาจากเจ้าเรือนกัมมะอีกด้วยกัมมะไปสาชะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานการติดต่อก็ล้วนได้มาจากการเข้าสังคม การเดินทางให้ผลดี การออกไปข้างนอกไม่อยู่เฉยๆ
ค่ะ
นะคะ ให้ผลดีกับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ท่านใดที่รองานอยู่นะคะอาจารย์
ค่ะ
อยากได้งานดีๆนะให้เข้าสังคมกับกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องงานอย่างแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยบ่อยๆด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ จะเรียกว่าถูกดวง
ถูกดวง
ถูกโฉลกแล้วก็จะได้ดี
ค่ะ
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ได้เข้าไปในสังคมที่ มีเขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับวิชาการ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเข้าไปก็ดีได้มาได้การงานมาแบบฟลุกๆด้วย
ใช่ค่ะ ได้ผลประโยชน์ ได้การงาน ได้รับผล
ค่ะ
นะ เนื่องจากนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ อยู่ตรงนี้เนี่ยมาตรฐานก็ถือว่าดีนะคะเป็นจุลจักรด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าการงานโดดเด่น
โดดเด่น
ดี
ดีอยู่ในสังคม แล้วก็ไม่เหนื่อยมาก
ค่ะ
จุลจักรเนี่ยเรียกว่าเป็นจักรเล็ก
ค่ะ
นะคะ หมุนไปนะคะ
ค่ะ
ทำไปหมุนไปนะคะ
ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสรุปว่าดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวตนของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนตอนนี้ให้คุณ
ไปเรื่อยๆนะคะ ให้คุณ
นะคะ
นะคะ
เรียกว่าให้คุณไปเกิน 90%
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอาจารย์พฤหัสบดีแล้วก็ต้องดาวพระเสาร์เพราะคู่นี้เขาเรียกว่าดาวคนละขั้ว
ค่ะ
ขั้วบวกแล้วก็ขั้
ขั้วลบ
วลบนะคะเพราะดาวต่างขั้วดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวพระเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์เพราะฉะนั้นดาวสององค์นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
แต่ดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเรียกว่า เจ้าเรือนลาภะภพที่ 11
ค่ะ
ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพที่ 12 เรียกว่าภพวินาศหรือวินาศนะอาจารย์แล้วก็เป็นเกษตรด้วยตอนนี้
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ พระเสาร์ลาภะไปวินาศ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลาภผลรายได้เนี่ยก็ถูกใช้จ่าย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ่ายแบบเห็นอย่างไรถ่ายอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าข้อดีก็มีนะคะ แต่ข้อเสียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เสาร์วินาศลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าเบียนลัคนา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลาภผลรายได้ที่เคยได้มานะคะ ก็จะต้องถูกนำไปใช้จ่ายและท่านเองเนี่ยก็จะต้องมานั่งคิด คิดเยอะคิดมากเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความครุ่มเครียดวิตกกังวล
ค่ะ ค่ะ
นะอยู่หลังลัคนา
ค่ะ
นะคะ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลาภะเนี่ยมิตรผู้ให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าคนแก่ๆในช่วงนี้เนี่ยช่วยเหลือท่านไม่ได้มาก
ค่ะ ค่ะ
นะ เรียกว่าท่านเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเองมากหน่อย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ จะเก็บเงินเก็บทองอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยหน่อยนะคะวินาศคือความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินการทองก็ถูกใช้จ่ายไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ
อืม ค่ะ
นะคะปรับปรุงรีโนเวทนะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งพระเสาร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกไม่นานค่ะอาจารย์จะโคจรพักถอยหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเรียกว่าดาวร้ายเนี่ยหลบมุม
ค่ะ
ชั่วคราว
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนลัคนาราศีมีน
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องลาภผลรายได้นะคะ คือเรียกว่าถอยหลังเนี่ยไม่คืบหน้าแต่ว่าความเสียหายก็ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีไม่ร้าย
ค่ะ
ชะลอตัว
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าหลบมุมไปสถิตอยู่ในภพที่ดีด้วยภพลาภะ
วินาศ หลบมุม
ไปจากวินาศ
ถอยหลังอยู่ในราศีวินาศในราศีมีนก็คือเขาเรียกว่าพักองศา
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือไม่ถอยข้ามราศี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะในปีนี้นะคะ
เพราะจะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอะไรต่างๆตอนนี้ก็หยุดชะงักก่อน
หยุดชะงักก่อนผ่อนผันไปก่อนนะคะไม่ดีไม่ร้าย
นะคะ อ่า ค่ะกลางๆนะคะ
นะคะ กลางๆนะคะค่ะในเรื่องลาภผลรายได้มีผู้ให้การช่วยเหลือนะคะแต่ดาวประจำตัวของท่านในปีนี้ก็พักถอยหลังเช่นกันค่ะอาจารย์นะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังนะคะในวันที่
ค่ะ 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 ค่ะ
3 ตุลาคมนะคะถึงวันที่
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะนี้เป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวคุมโทษคุมภัยที่จะถอยหลังในปีนี้ถึงปีหน้า
ค่ะ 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 วันที่เท่าไหร่คะอาจารย์
3 ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
67 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 68 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวใหญ่ดาวประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
โคจรถอยหลัง
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นก็
ก็ถอยอยู่ในราศีพฤษภ
ค่ะ ถอยไม่ข้ามราศี
ไม่ข้ามราศีนะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบ
รอบคอบช่วงนี้นะคะตัวท่านเนี่ยนะคะโคจรเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวร้ายไปหลบมุม 1 กรกฎาคมถึง 4 พฤศจิกายน
ค่ะ
นะคะและพอเข้าช่วงตุลาคมนะคะหลังจากนั้นถึง 14 กุมภาพันธ์
หลังจากนั้น ค่ะ
2568 ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องความคิดสติปัญญาในเรื่องการเข้าสังคม
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องการสื่อสารการติดต่อการเดินทางจะมีความชะงักชะงานล่าช้า
ค่ะ
หยุดนิ่งนะคะ
ค่ะ เรียกว่าดาวพัก
ใช่ค่ะ
ดาวพักก็ต้องทำอะไรแบบรอบคอบอย่าวู่วาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีสติมีเรียกว่ามีสติให้เยอะๆทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้
ใช่ค่ะ ผ่านพ้นไปได้นะคะแต่ส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยอันเนี้ยนะคะจะมีช่วงหลบมุมนะคะแต่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรหนึ่งราศีใช้เวลา2
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ปีครึ่ง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยจะยังเขาเรียกว่าโคจรเรียกว่าเดินหน้าถอยหลังนะคะแล้วก็กว่าจะย้ายออกจากภพวินาศเนี่ยนะคะยกเข้าราศีมีน
ค่ะ ค่ะ
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ช่วงนั้นเสาร์ทับลักษณ์คนลัคนามีนต้องไประวังอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ค่ะ ต้องดูแลสุขภาพแล้วนะเวลานั้นนะคะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ
ก็มาว่ากันนะคะเพราะว่าดาวถ้าพักหรือพักเสริฐมนต์เนี่ย
ค่ะ
เรื่องต่างๆก็จะเกิดแต่ละอย่างนี่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะคะ
นะคะตรงนั้นก็มาว่าอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราไปตอนที่ดาวพระราหูอาจารย์
ค่ะ
ดาวเสาร์อาจารย์มีอะไรอีกเสริมอีกไหมคะ
ค่ะดาวเสาร์ก็รอเวลานะคะพักถอยหลังใช่ค่ะส่วนดาวพฤหัสอีกสักนิดนึงนะคะจะโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภถึงนะคะวันที่
อย่างเดียว ค่ะ
13 พฤษภาคม 2568 หลังจากนั้นคดีนะคะคือดาวพฤหัสบดีนะคะโคจรเข้าภพพันธุได้ปฐมเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วย
เรียกว่าดี
ใช่ค่ะ
นะคะคือได้อย่างเสียอย่าง
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนั้นค่อยมาว่ากันนะคะเราไปตอนที่ดาว ก่อนจะไปต่อดาวองค์อื่นตอนนี้เราได้เวลา
พระรา ค่ะ ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ